สวัสดีครับอยู่กับผม ST-9 Sound นะครับ วันนี้มีแหลกมือสองเข้ามานะครับเป็นแหลก มีเนียมนะครับ ตัวนี้สภาพใหม่มากนะครับเป็น ของมือสองนะครับ มีฝาปิดพร้อมนะครับ สภาพ สวยๆนะครับไว้ ใส่ power ใส่ เครื่องปรุงได้นะครับ มีฝาหน้าหลังนะครับ ตัวนี้ขาย สองพันห้าร้อย นะครับ สองพันห้าร้อย บาทนะครับมี ยังไม่มีผุนะครับ สูง สูงสิบแปดนิ้วนะครับ ลึก ลึกยี่สิบสามนะครับ สูงสิบแปดลึกยี่สิบสามนะครับมีฝาปิดพร้อมนะครับ ไว้ใส่ power amp ใส่เครื่องปรุงได้นะครับ ใครสนใจก็ติดต่อมานะครับเบอร์โทร ศูนย์ เก้า สอง ห้า ศูนย์ เก้า สี่ เก้า สอง หนึ่ง นะครับ พร้อมฝาปิดนะครับสวยงามครับมีขอบ มีเนียมให้เลยนะครับ สภาพยังสวยอยู่ใช้งานได้ปกตินะครับ ตัวนี้ขาย สองพันห้าร้อย นะครับ ใครสนใจก็ติดต่อได้นะครับ อีกตัวหนึ่งไม่มีฝานะครับ ตัวนี้ไม่มีฝานะครับตัวนี้ขายแปดร้อย แปดร้อยบาทนะครับ มีขอบมีเนียมให้ครับแต่ว่าไม่มีฝาครับ ตัวนี้ขายแปดร้อยบาทครับ จะแพ็คคู่ไปเลยก็ได้นะครับ เอาไว้ใส่ power amp ได้นะครับ ตัวนี้ความสูง ความสูงเก้านิ้วนะครับลึกยี่สิบสามนะครับ ลึกยี่สิบสามนิ้วสูงเก้านิ้วนะครับ ตัวบนไม่มีฝานะครับขายแปดร้อยบาทครับ มีขอบมีเนียมให้ครับ แข็งแรงครับ อีกตัวหนึ่งจะเป็นกล่อง เป็นกล่องเหล็กหนานะครับ ตัวนี้จะ จะมีล้อนะครับมีล้อให้ไปเลยนะครับตัวนี้ขาย หนึ่งพันห้าร้อย นะครับ เป็นชั้นวาง power amp ได้นะครับ วาง power amp วาง คอร์ส อี คิว ได้เลยนะครับ เป็นโครงเหล็กแข็งแรงนะครับ ความสูงก็ตัวนี้จะสูง สูงประมาณยี่สิบสองนิ้วกว่าๆนะ สูง ห้าสิบแปดเซนติเมตรนะครับ ความลึกก็ ความลึกสี่สิบห้าเซนติเมตรนะครับ ตัวนี้ไว้ใส่เครื่องปรุงใส่ power amp ได้นะครับ ตัวนี้ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับ เป็นโครงเหล็กหนานะครับ มีล้อให้พร้อมเลยครับ ใช้งาน สะดวกสบายนะครับ ก็ รีวิวชุดนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับ คลิปหน้าเจอกันใหม่สวัสดีครับ